ที่นี่คือปูคา บูติค รีสอร์ทนะคะ อีกหนึ่งบรรยากาศซึ่งอยากจะพาท่านผู้ชมมาเปลี่ยนนะคะ กับความสวยงามและไม่จำเจค่ะ ซึ่งเจ้าของที่นี่ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ เป็นดีไซเนอร์นักออกแบบและเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงของวงละอองฟองค่ะ
การก่อสร้างนี้นะครับเราจะใช้ไม้เก่านะครับโดยใช้จาก ไม้หรือจากบ้านเรือนโบราณแล้วก็ยุ้งข้าวนะครับเอามาใช้แล้วก็ของตกแต่งทั่วไปเนี่ยลูกชายเป็นคนเลือกนะครับบางอย่างนี่ก็มาจากประเทศจีนก็มี บางอย่างของท้องถิ่น แต่มันมีเอกลักษณ์ของมันในตัวเองนะเพื่อให้เป็นศิลปะ
ที่นี่ได้รับการออกแบบตกแต่งให้มีความกลมกลืนเข้ากับธรรมชาติบนเนื้อที่ 11 ไร่ โดยที่บริเวณรอบๆนี้ยังเป็นเกษตรกรและชุมชน เราสามารถจะดื่มด่ำกับวิถีชีวิตของชาวนา ได้มาเกี่ยวข้าวดำนาข้าวในช่วงที่ข้าวกำลังผลิดอกออกรวงค่ะ นาซิจำปูที่เชียงใหม่จากสนามบินเพียงแค่ 20 กว่านาทีนะคะ คุณจะได้พบกับบรรยากาศที่ร่มรื่นเขียวขจีของทุ่งข้าวนะคะ พริ้วสวัยและการตกแต่งที่งดงาม และที่สำคัญนะคะ คุณค่าทางอาหารนั้นก็มากตามความสวยงามด้วย ศิลปะบนอาหารเรียกว่าเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆ ตามอีกไปด้านในดีกว่านะคะ หลายๆคนก็คงอยากจะทราบนะคะว่านาซิจำปูแปลว่าอะไรคะพี่เต้ย
นาซิแปลว่าข้าวนะครับจำปูแปลว่ากับข้าวนะครับก็รวมเบ็ดเสร็จก็คือคำเมืองเมืองก็บ้านเราเนี่ยก็คือกับข้าวกับปลาครับผมสมมุติว่าเราอยากได้อาหารไทยแบบนี้หน้าตาแบบนี้
ค่ะ
แล้วก็ให้มันดูเป็นฝรั่งดัดจริตนิดๆเราเอามาวันนี้มันจะเป็นหน้าช่วงฤดูของลองกองเราก็จะทำเมี่ยงลองกองเข้าใส่ครับผมฮะอันนี้ก็เป็น
ค่ะ
signature ของร้านก็คือซี่โครงฮังเลโรตีนะครับ
และจานนี้นะคะ
อันนี้ก็จะเป็นชื่อเด็ดของร้านนะครับผมอันนี้ใครมาใครก็ต้องสั่งอีกเหมือนกันก็คือเป็น ชูชีนาซิจำปู
และจานสุดท้ายนั่นนะคะแต่งซะบันเจิดเลย
อันนั้นจะ <laughs>
วิจิตร
เป็นจานแรกนะครับใครมาก็หิวลองท้องก่อนกุ้งพันหมี่อย่างดีนะครับทอดให้กรอบเหลืองแล้วก็ปอเปี๊ยะแฮมชีสแล้วก็เกี๊ยวซ่าทูน่าอันนั้นก็จะมีกลิ่นทางเชียงใหม่หน่อยคือเมี่ยงแหนมนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ทั้งหมดที่เห็นบนโต๊ะนี้นะคะเป็นของท่านผู้ชมทันทีค่ะ กดดอกจัน 336088 แล้วโทรออกฝากคำตอบของสัปดาห์นี้ไว้นะคะแล้วสัปดาห์หน้ามาพบกับรายชื่อผู้โชคดีทั้ง 5 ท่านท่ามกลางบรรยากาศทุ่งนาและหุบเขานาซิจำปูค่ะ